ตื่นเต้นมากค่ะ เป็นการดู Final EP ครั้งแรกของหนู
แล้วก็ครั้งสุดท้ายของเรื่องนี้
แต่มันจะเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องต่อไป เราอย่าดึงเศร้าสิ
โอเค
เริ่มไปแล้วลูก
ยังไม่ทันถามอะไรเลยเศร้าแล้ว
เออถามเหมือนกับว่าแบบมันความรู้สึกของนักแสดงมันยังไงบ้างที่แบบเฮ้ยมันการเดินทาง journey ของเรื่องเนี้ยมันมาถึงวันนี้แล้วแล้วแบบกระแสตอบรับของเรื่องนี้ก็ดีมากๆเลย
ทีละคนไหมคะ ให้น้องพูดทีละคนไหมคะ
อ่ะถ้าพูดถึงในมุมตัวละคร ก็ดีใจที่มาถึงจุดนี้ เพราะว่าโอ๊ตก็จีบมานาน
โอ้แล้วจีบติดยังคะ
นี่ไงเราก็ดูในตอนจบไงว่าติดหรือเปล่า ใช่รวมถึงของตัวละครอื่นๆ เหมือนกว่าเขาจะผ่านเรื่องราวมา มันก็แบบเขาทุกคนทุกตัวละครคงดีใจที่มาถึงจุดนี้ เพราะว่าทุกอย่างมันได้ถูกคลี่คลายแล้วก็มีความสุขกันแล้ว
อันนี้คือไลฟ์ไหมคะ มีไลฟ์ไหม
ไลฟ์
อ๋อโอเค
ตอนนี้ไลฟ์อยู่ครับ
อ๋อจะได้รู้ว่าพูดได้ถึงขนาดไหนได้ค่ะ
เก่งมาก
มิ้มล่ะคะ
อย่างของหนูนะคะก็เป็นตัวละครเนเน่ค่ะ ตัวละครเนเน่เนี่ยก็อย่างที่ทุกคนรู้ก็เริ่มแบบว่ามีปม แล้วก็เริ่มคลายปมขึ้นเรื่อย ๆ แล้ว แล้วเขาก็โตขึ้นจากเหตุการณ์หลายอย่างที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ ก็อันนี้นะคะก็จะเป็น EP สุดท้ายแล้ว ก็เอาใจช่วยเนเน่ด้วยนะคะ แล้วก็มารุ้นว่าเป็นยังไงกับคุณโอ๊ตนะคะ
นี่จะมีความสุขแล้ว
หรือเปล่า
หรือเปล่านะ
ต้องลุ้นหรือเปล่านะ
ต้องลุ้นหรือเปล่านะ แต่ว่านี่ teaser บอกไปเดท
แล้วคุณตอบรับหรือเปล่า
ก็ต้องดูด้วยกันไง
มันบอกอ๋อโอเค
มันก็บอกแล้วแหละ
โอเค
เอมี่ล่ะคะ
เออเอาจริงๆวันนี้หนูงงมากเลยค่ะ แบบว่า <laughs> ตื่นมาตอนเช้ามันแบบ blank ยังไงก็ไม่รู้แบบอยู่ดีๆอาบน้ำก็นิ่ง แล้วก็มันน่าจะเป็นความรู้สึกใจหายมากๆเลยที่มันเดินทางมาถึง EP สุดท้ายแล้วนะคะก็ค่ะ
กลัวคิดถึงดอกรัก
อย่านะคะ
กลัวคิดถึงดอกรัก
หนูคิดถึงแย่เลย
กลัวคิดถึงตัวละครทุกคนเลยค่ะ คงจะแบบคิดถึงแพมไปอีกนานเลย
วันนี้ล่ะคะความรู้สึก
ความรู้สึกตอนก็ดีใจที่มีทุกคนมาอยู่ด้วยกันวันนี้นะคะ มาดู EP สุดท้ายกับพวกเราแล้วก็ใจหายด้วย เพราะว่าเรารู้สึกว่าเราผูกพันกับตัวละครมากๆ กับตัวละครของทุกคนเลยด้วยอะไรเงี้ยก็เลย เดี๋ยววันเสาร์หน้ามันก็จะ ดันดึงอีกแล้ว
ใส่กันแล้วฮะ
จากสีผมแล้วกันเนาะ
ใช่ครับ
ก็เป็นกีวีตัวจริง
ก็ยังจะเอายังไงล่ะครับ <laughs> นายก็ดีใจแล้วก็แบบว่าขอบคุณมากๆที่แบบว่าติดตามพวกเรามาตั้งแต่ EP แรกจนถึง EP นี้นะครับ ก็มาดูตอนจบดีกว่าว่าบทสรุปของแต่ละคนแต่ละคู่จะเป็นยังไง
นี่ค่ะสุดยอดแล้วค่ะ
ครับก็ดีใจดีใจที่ทุกๆคนให้การ support น้องๆ ก็เรื่องนี้เป็นเรื่องแรกของเอมี่บอนนี่ด้วยเนาะก็รู้สึกตอนแรกอ่ะพี่ลุ้นเอาใจช่วยมากว่ามันจะเป็นยังไง ไม่ได้คาดหวังไม่ได้คาดเดาไว้เลย แต่ว่าพอผลลัพธ์มันออกมาเป็นแบบนี้ปุ๊บก็ดีใจแทนน้องๆมาก รู้สึกว่า เห็นมากันตั้งแต่วันแรกจนวันนี้เรารู้สึกว่าสำหรับเราประสบความสำเร็จ
แต่ออด
ประสบความสำเร็จมาประมาณนึงแล้วก็ดีใจ
ขอบคุณ
ครับ แล้วก็ดีใจที่ทุกๆคนได้มาอยู่ตรงนี้ด้วยกันใน EP สุดท้ายครับก็ขอบคุณที่ support มาตลอดครับผม
แซมมี่ล่ะคะ
ค่ะ ร้องไห้เลย
แสบตามากเลยอะ ชุดอะ
เม็ดเยอะ
เม็ดเยอะมากเลยอะ
พี่ฝนร่วมกับบอกว่าอยากได้ขาตั้งไมค์หนึ่งอันให้แซมมี่แล้วก็ร้องเพลงเลย
แล้วร้องเพลงว่า
เพลงอะไรวะ
ยาม ไป
ยามสนธยา กูลืมคำตอบ
รู้สึกยังไงรู้สึกยังไง
คือเหมือนภาพมัน flashback มาเลยเหมือนตอนที่พวกเราตั้งแต่วันแรกๆเนาะที่เราเจอแล้วแบบเอ้ยเราสนุกกันเรา joy กันจนมาทำงานผ่านทุกข์ผ่าน
ร้อนผ่านหนาว
ส่วนมากจะเป็นร้อนถ่ายอ่ะแล้วมันแบบอุ้ยมันแอบใจหายจริงๆแล้วส่วนตัวละครอย่างนัชชาอย่างเงี้ยเราก็ถ้าที่จำความรู้สึกได้ของคิวสุดท้ายนะคะที่ถ่าย รู้สึกว่า ไม่ใช่อยู่ที่กรุงเทพ
คาเฟ่ป่ะ
คาเฟ่
แล้วเรารู้สึกว่าในเรื่องมันอาจจะมันจะจบแบบไหนเดี๋ยวรอทุกคนไปเห็นด้วยพร้อมกันใช่ไหมคะแต่หนูรู้สึกว่ามันเหมือน เราแอบอยากรู้ว่าหลังจากนั้นน่ะนัชชาชีวิตเขาจะเป็นยังไงต่อไปอะไรเงี้ยจากทุกๆตัวละครเลยนะคะแบบเราแอบแบบว่าอุ้ย อะไรแบบนั้นแอบอุ้ยอ่ะ
หรือว่าอาจจะต้องมีซีซั่น2หรือยังไง
อะไรแบบนั้น
เป็นพี่กวี
ดอกรักกับคุณแพมเขาก็หอมกันฉ่ำเลย
เป็นยายแก่เหรอสองคน
เออก็อยู่ด้วยกันยาวๆไง
ซีซั่น2เป็นเดมละ
เดม
ก็เดี๋ยวรอดูกันว่าจะมีหรือเปล่าเนาะ ทีนี้ถามในมุมนักแสดงบ้างดีกว่าว่า การที่เราได้มาสวมบทบาทตัวละครตัวนี้ที่เราได้รับอ่ะ มันเราได้อะไรอะได้อะไรจากตัวละครตัวนี้ แล้วมันตกตะกอนอะไรได้บ้าง เริ่มจากใครดี
คนแรกไหม
คนแรกวิวก่อนเลย
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณสำหรับคำถาม เลิศ
ได้ ได้จากตัวละครตัวนี้บ้างค่ะ
ก็ได้เรียนรู้มุมมองใหม่ๆ เป็นมุมมองที่ ความรักคือการให้จริง
ตอบนางงามมาก
ขอบคุณค่ะ
ๆ เหมือนตัวละครโอ๊ตเขาเป็นคนชอบ take care คนอื่น เข้าหาคนอื่นโดยไม่ได้หวังผลว่าจะได้อะไรกลับมา ใช่แล้วไม่ว่าอีกฝ่ายที่โอ๊ตอยากจะให้เขาจะตอบรับมาด้วยรูปแบบไหน โอ๊ตก็ ไม่ได้รู้สึกแย่หมายถึงว่าคือรักแล้วให้จริงๆ ได้รู้มุมนี้ว่าแบบ บนโลกใบนี้มีสิ่งแบบนี้อยู่
โอ๊ตคือการให้
แล้ววิว
ความ วิวก็จะให้ค่ะ
เออ
โอ้โห ที่จุดมังกรทองนะคะเนี่ย
นี่แหละ
มิมล่ะคะได้อะไรจากตัวละครตัวนี้
ได้โอ๊ต
เห็นไหมล่ะ
โอ้ยแรงมากแม่
เห็นไหมล่ะ
ล็อกมงล็อกมงเวอร์
เห็นไหมล่ะ
อ่ะเอาไหม
คิดอยู่เนี่ยมันเป็นยังไง
อ่ะโอเคก็ของหนูนะคะ ตัวละครเนเน่คือตอนหนูบทมันแบบว่ามันหนักมากเลยใช่ไหมคะ แล้วหนูรู้สึกว่าหนูได้เรียนรู้อะไรจากเนเน่เยอะมากๆเลยค่ะ อย่างบางทีเวลาที่เราอยากหาทางออก บางทีเราแค่รู้สึกว่าเราต้องการความรัก เราอยากได้ความรักการรับฟังจากใครสักคนหนึ่งอะค่ะ แล้วเนเน่เขาก็คิดว่าเขาเจอแล้ว
แต่งเลยไหมคะ
เจอใครครับ
นี่ถามย้ำด้วยอยากให้ตอบอะไรเอ่ย
ล็อกมงล็อกมงแล้วไง
โอเคค่ะเอมี่ล่ะคะ
ของหนูก็หนูก็อยู่กับตัวละครแพมมานาน แล้วก็รู้สึกว่ายังไม่ได้ร้องค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าเป็นตัวละครที่ยากพอสมควรเลยค่ะ เพราะรู้สึกว่าไม่ได้ตรงกับตัวเองเลยแม้แต่นิดเดียวอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าก็ผูกพันแหละ แล้วก็ขอบคุณตัวละครแพมด้วย เพราะว่าจริง ๆ ข้อดีของการที่แพมแบบตรงข้ามกับหนูเลยก็คือ
เสียงสั่นถึงก็ต้องหันมาดู
เริ่มคลามแล้ว
ตรงข้ามคือ โอ๊ย
อย่างองอย่างเงออย่างเงอ
ต้องห้ามพูดว่าไม่ร้องตอนแรก
ทุกคนจำได้ไหมครับ สัมภาษณ์ครั้งแรก
ร้องเพลงให้ฟังหน่อยร้องเพลงให้ฟังหน่อย
อะไรนะ
ก็แม่ก็ขอบคุณแพมแหละเพราะว่าหนูก็รู้สึกว่าหนูก็อนุญาตให้ตัวเองแบบมีความสุขมากขึ้นเพราะตัวละครแพมเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้ตาย
เอาบอนนี่นะคะบอนนี่ช่วยหน่อยเราได้อะไรจากตัวละคร
โอ้แต่งหน้านานมากอะ
เงยหน้าไปเงย
ว่าจะไม่ลองแล้วเนี่ย
ขอทิชชู่หน่อยค่ะ
เอาให้
คือหนูไม่ได้เศร้านะ
มันคือน้ำตาแห่งความสุข
คือหนูก็รู้สึกว่าหนูก็คงผูกพันกับแพมแหละแล้วก็ขอบคุณแพมในหลาย ๆ ด้านนะคะค่ะ
emotional เยอะมาก
sensitive
โอ้โหจะไม่ร้องสัมภาษณ์แรกร้องเลยเหรอ
นี่ยังไม่เริ่มเข้างานเลยนะครับทุกคน
งั้นหนูจะไม่พูดอะไรละ
โอเคสำหรับหนูหนูรู้สึกว่าดอกรักเป็นเหมือนเพื่อนสนิทมากๆของหนูคนหนึ่งเลยอ่ะไม่ก็หนูรู้สึกว่าการที่ได้เจอดอกรักมันเหมือน มันทำให้เราได้เห็นตัวเองในอีกมุมหนึ่งความสดใสในตัวเราที่มันมีขนาดนี้เลยนะ เพราะดอกรักความแบบมองโลกในแง่ดีของดอกรักหลายๆอย่างมันทำให้หนูรู้สึกว่าหนูมีความสุขกับชีวิตมากขึ้นอะไรเงี้ยใช่
อ้าวร้องกันหมด
ก็ใจหาย แต่ก็ดอกรักก็จะอยู่ในหัวใจหนูตลอดไป
พี่แพมด้วยนะคะ ดอกรักก็จะอยู่ในหัวใจพี่แพมตลอดไปเหมือนกันจริง
งั้นพี่ขอออกจากตรงนี้ก่อนแล้วกัน
ๆนะคือรู้สึกว่าแบบอยากขอบคุณตัวละครดอกรักด้วยแหละเพราะว่า คือถ้าไม่ใช่ดอกรักที่แบบเป็นดอกรักแบบนี้อะไรเงี้ยก็คงไม่ได้รู้สึกมากขนาดนั้นอะไรเงี้ยค่ะก็ ตัวละครทุกตัวจะอยู่ในใจหนูตลอดไปค่ะ
พี่กวีบ้างค่ะ
สอนให้รู้ว่าคนดีมันมีอยู่ในโลกครับ เอาจริงๆก็อย่างรู้สึกคล้ายๆกันหมด
ดีจริงไหมคะ
ก็เดี๋ยวต้องรอดู EP 12หรือว่ายังไง
รู้เหรอกว่าจะ
หรือว่ายังไง
EP 12เลยเหรอ
ก็ใจหายครับ คำแรกเลยก็คือใจหายจริงๆ เพราะว่าอย่างที่บอกว่ามันผ่านเรื่องราวอะไรกันมาเยอะ แล้วก็สำหรับผมตัวละครตัวนี้มันค่อนข้างที่จะห่าง หมายถึงว่าความดีไม่ได้ห่างมาก แต่หมายถึงว่าแบบว่าในฐานะแบบการแสดงอะไรอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่า ค่อนข้างที่จะไกลตัวนิดนึงทางด้านแบบmindset อะไรอย่างนี้ ก็ต้องทำความเข้าใจกับมันเยอะ แต่สิ่งหนึ่งที่มันสอนผมเลยจริง ๆ คือ การเล่นเรื่องนี้ก็ ทำให้ผมมั่นใจว่าแบบผม ภูมิใจในฐานะนักแสดงคนหนึ่ง
แล้วที่ผ่านมามั้ง
มากขึ้นไปอีกไง หมายถึงแบบว่าในเรื่องเนี้ยมันค่อนจะเอายังไง มันจะกำลังจะจบสวยๆแล้ว
ตีกันนะคะ
ไม่มันเลยทำให้
หมายถึงแบบว่าคือในเรื่องเนี้ยผมว่ามันค่อนข้างที่จะหนักสำหรับตัวผมมาก ๆ ในการแบบ work กับตัวละครตัวนี้อะไรอย่างเงี้ย ก็รู้สึก ดีครับ ภูมิใจ
ภูมิใจ
ครับ
จบดีแล้ว
จบดีแล้ว
ใจในตัวพี่กวีแล้วก็พี่สิงห์ด้วย
แล้วก็ดีใจมาก ๆ ที่แบบว่าได้เจอแบบทุกคนเพราะว่า หนึ่งอย่างผมว่าอีกอย่างหนึ่งคือ ค่อนข้างที่จะเป็นการทำงานเรื่องนี้ค่อนข้างจะเป็นการทำงานแบบเป็นทีม มันต้องคุยกันเรื่อยๆ ทั้งแบบว่าทั้งทีมนักแสดงแล้วก็ตัวทีมงานเองด้วย ก็ดีใจที่ได้เล่นเรื่องนี้ครับ
เหมือนเป็นงานกลุ่มต้องไปด้วยกัน
ใช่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 
สุดยอดนะคะ
สำหรับผมก็รู้สึกว่าพีมเนี่ยทำให้ ผมได้รู้จักตัวเองมากขึ้นครับ เพราะว่าหลาย ๆ อย่างผมกับพีมค่อนข้างตรงกัน หลังจากที่ work กับตัวละคร แต่สิ่งที่ต่างออกไปและยากมาก ๆ ประมาณหนึ่งเลยก็คือในเมื่อทุกอย่างมันเหมือนกันเกือบหมด แต่ว่า physical ภายนอกที่เขาแสดงออกมา ตัวพีมเขาจะมีความเป็นผู้ใหญ่ มีความนิ่ง มีความจริงจังซีเรียสกับชีวิต ซึ่งก็สอนตัวเองว่าก็ควรจริงจังกับชีวิตบ้างได้แล้ว ประมาณหนึ่งครับ ก็ขอบคุณพีมที่ทำให้ ได้มาเจอเพื่อนๆตรงนี้ครับผม
จะมีอะไรคะ
ตรงกันข้ามกับพีม
คืออะไรคือเกลียด
ไม่ดีใจไม่
ไม่
ไม่ดีใจเลย
ภูมิใจไม่อะไรเลย
มึงเอาคืนเหรอ
<laughs>
จะรออยู่
ไม่คืออันนี้บอกว่าตัวเองเล่นโตขึ้นต้องโตขึ้นใช่ไหมแต่เนี้ย
อ่า
ในนัชชาคือเด็กกว่าตัวเองประมาณ
อ่าเด็กลง
เกือบ 10 ปีเกือบ10
10 ปี
ปีได้แล้วเราก็รู้สึกว่าอุ๊ยนัชชาโอเคใกล้เคียงกับเราหมายถึงว่าด้วย character อะไรบางอย่างแต่ว่าเด็กอะไม่ใช่ละหนึ่ง
อืม
<laughs> แต่ว่าจะมีนัชชาเขาจะมีความเป็น มนุษย์
แปลว่า
มากกว่า หมายถึงว่า
แปลว่าเดิมทีเราไม่มี
เราเป็น <laughs> อมนุษย์คือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเขามีความมนุษย์ทุกคนมันรักโลภโกรธหลงมันมีหมดมีทุกความ
อ่
เออ
รู้สึกอะไรเงี้ยแต่ว่า
า
ส่วนตัวหนูเองอ่ะหนูสัมผัสได้ว่าหลังจากที่เรา work กับตัวเองมา
ไอ้นี่ยืมคำยืมคำ
เห็นใช้คำ work กับตัวเองมารู้สึกว่า
หนูมีแต่โลภ
เราอ่ะ <laughs> จะมีแต่
กูไม่ชอบนั้นเลย
จะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีแต่แง่มุมอะไรที่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะสนุกสนานอะไรอย่างเงี้ยแต่ถาม
เออ
อ่า
ว่าโอเคเรามีมุมนั้นเหมือนกันแต่เราจะไป กับเราคนเดียวแต่กับนัชชาอย่างเงี้ยพอมันได้ตอนที่มีฉากอ่ะเศร้าๆอะไรหน่อยแล้วอยู่กับเพื่อนๆได้
เครียด
ได้เห็นหลายๆมุม
อะไรเงี้ย ได้เห็นหลายๆมุมว่าแบบอ๋อ
เห็นไหมที่กูยังช่วยมึงเลย
อย่าเตียนนะคะรบกวน
กูก็ชวนมึงตอนท้ายไงจบดีจบดี ก็ประมาณนั้นค่ะหมายถึงก็เป็นอะไรแปลกใหม่ดีไม่เคยได้เล่นอะไรที่มันเด็กกว่าตัวเองส่วนมากน่า
แล้วกันนะคะ
หน้ามันไปกว่าวัยอะค่ะหมายถึงว่ามันควรจะอะไรอย่างนั้นก็สนุกค่ะสนุก
สมวัยสมวัย
สนุกทุกคน พูดดี
<laughs>
คือนั่นแหละค่ะน้องๆทุกคนน่ารักน่ารักเรื่องนี้แบบว่า joy มาก joy ตั้งแต่วันแรกแล้วที่เรา
ใช
อืม
เจอ่เนาะ
ใช่
ประมาณนั้นค่ะ
ทุกคนก็เต็มที่กับเรื่องนี้เนาะ
สุดยอด ใช่
แต่อีกเรื่องหนึ่งที่แบบว่าแบบกระแสปังไม่แพ้กันคือเพลงประกอบซีรีส์
ใช่ค่ะ
อ่
ใช่
ใช่
า
มันมากกว่าคำว่า
คือแบบ
มันมากกว่าคำว่าที
เลื่อน TikTok อะไรนี่คือแบบ
่ ยก
รัก
โห
อันดับหนึ่งนี่ยกให้เลยเพลงอะไรคะ
มา
เพลงอะไรคะ
มากกว่าที่รักของพี่เอมี่ก็คือ300
อืม
ล้านวิวแล้วเนาะตอนนี้
ทั้งหมด
อ๋อยัง
อ๋อ
มันร้องว่ายังไงนะคะเพลงนี้ร้องยังไงแล้วนะ
ไม่รอฟังในงานเหรอคะ
อุบไว้ก่อนใช่ไหม
อ่า
ไม่คุณต้องเล่น challenge กับพี่ๆเขา
เอางี้ดีกว่า
อ่
ด้วยสิ
เปลี่ยนมา
าเดี๋ยวหนูร้องเลยพี่ร้องที่รักให้หนูนะคะโอเค
เออ คุณ เออ
ให้พี่สิงห์ร้องสักหนึ่งคำ
เฮ้ย
หืม
ยังไงนะยังไงนะ
นี่ไงเล่นเล่นเล่นกับพี่ๆเล่นกับ
อ่
อ่าเล่นกับ
พี่
าพี่ต้องเล่นด้วยนะ
อ่ะสอนมาเราสอนมาเราสอนมา
โอเคนะโอเคนะ หนึ่งสองสามมันมากกว่าคำว่า ที่รัก
เออ
น่ารักอ่ะขอบคุณค่ะ
เท่านี้เลย
เอาจบแล้วเหรอคะ
อ๋อถูกไหมคะ
ให้เอมี่พูดถึงกระแสเพลงหน่อยที่แบบว่า feedback ที่มันกลับมาหาเราอ่ะมันแบบมัน fulfill เราขนาดไหน
อ๋อดีใจมากๆเลยค่ะจริงไม่คิดว่าจะแบบมีเพลงที่แบบยอดวิวล้านวิวอะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนแต่ว่าเพลงนี้เป็นเพลงที่ตั้งแต่ฟังครั้งแรกตั้งแต่ demo ก็คือชอบตั้งแต่แรกอยู่แล้วค่ะรู้สึกว่าติดหูมากแล้วก็นำเสนอตัวละครได้ดีมากๆเลยความรู้สึกของตัวละครทุกอย่างถ้าได้มาฟังเพลงนี้ตอนที่ดูซีรีส์แล้วอ่ะมันจะได้อีกความรู้สึกหนึ่งเลยถ้าตอนที่ทุกคนแบบมาแค่ฟังเพลงอะไรเงี้ยก็จะรู้สึกว่าอุ้ยเป็นเพลงรักเนาะ
อืม
หวานเนาะอะไรอย่างเงี้ยแต่ พอได้มาฟังเพลงพร้อมกับดูซีรีส์ไปด้วยอ่ะ
อืม
มันมีความ มันเป็นมากกว่าคำว่าที่รักจริง ๆ คือมันอธิบายยังไงก็ไม่ได้จนต้องแบบมาเป็นเพลงนี้อะไรเงี้ยค่ะ รู้สึกว่าเป็นเพลงที่มีความหมายที่ดีมากๆ แล้วก็ อธิบายตัวละครได้ดีมากๆเลย ก็ดีใจที่ทุกคนชอบค่ะ แล้วก็ เอามาร้องเล่นกันมาใช้แผ่นเสียงกันอะไรเงี้ยค่ะ ดีใจมากๆ วันนี้จะได้ฟังไหม ต้องได้
ไม่ได้ฟังค่ะ
ต้องได้ฟังอยู่แล้วค่ะ ได้ฟังแน่นอนค่ะ
ก็คือต่อให้ซีรีส์จบไปแล้วก็ยังแบบเข้าไปฟังกันได้เนาะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ใช่แล้วตอนนี้ก็คือกำลังจะมี fan fest ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่
ใช่
ใช่เพราะว่าเขาลงไปแล้ว
อ๋อโอเค
บัตร
ค่ะ
บัตร spoil ได้ไวมาก
ยังไม่ได้ขาย
ขายเลยค่ะ ยังไม่ได้ขาย
คนละอัน อ๋อคนละอัน
คนละอันยังไม่เปิดอันนี้คือเปิดตัว
ค่ะ
งานเขาเริ่มแน่นแล้วไงระหว่างนี้ใช่ไหมล่ะ
เป็น teaser ออกมายังไม่เปิด
เพิ่งเปิดออกมา
เพิ่งปล่อย
เพิ่งปล่อย teaser
Blush Blossom
อ๋อ
Fan Fest
แบบ spoil ความเพื่ออะไรอ่ะความพิเศษหน่อยว่าเอ้ยมันจะได้เออรู้จะได้เห็นอะไรบ้าง
ก็ใน teaser ก็เห็นแล้วเนาะว่ามีใครบ้างอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะมี พวกเราผู้หญิง 5 คู่เลยค่ะ ก็มี น้ำตาลฟิล์มมิวเลิฟ EmiBonnie นะคะวิวมิวแน่นอน แล้วก็จูมิวนิกค่ะ ก็เป็นคอนเสิร์ตหญิง รวมครั้งแรก
เลย
ใช่ค่ะ ก็ตอนนี้พวกเราก็เริ่ม จะเริ่มเรียนกันแล้วใช่ไหมคะ
ใกล้ละ
ใกล้แล้ว
ใกล้จะต้องเรียนหน่อย
ใช่พวกเราก็เริ่มแบบว่าฝึกฝนพัฒนาฝีมือกันแล้วค่ะ เดี๋ยวจะได้ไปโชว์ให้ทุกคนดูนะคะ
แล้วก็อยากให้ทุกคนมาเจอกันวันที่ 28 29 มิถุนายน
ใช่ 28
ที่ยูเนียนมอลล์ยูเนียนฮอลล์ค่ะ
2 วันเลยใช่ค่ะ
เราไปเจอกัน
ใช่รายละเอียดเพิ่มเติมเดี๋ยวจะบอกอีกทีในวันที่ 9 เมษายนนี้
ใช่ครับ
ใช่ตอนนี้คือยิง teaser มาก่อนว่า เอ้ยเป็น concept ประมาณไหน มีใครบ้างอะไรเงี้ยค่ะ ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ
เราติดตามกันเนาะ
ค่ะ
สุดท้ายแล้วฝากขอบคุณแฟนๆที่ให้การตอบรับซีรีส์และเพลงของพวกเราหน่อยค่ะผลงานในครั้งนี้
ตัวแทนไหม
ตัวแทนสักคน
EmiBonnie ไหม
ใช่ค่ะ
พูดเลย ก็อะไรนะคะ พูดอะไรอะไร
รู้ไหมที่กระซิบกันนะไมค์มันอยู่ตรงนี้นะ
ขอบคุณแฟนๆทุกคนนะคะที่ ติดตามแล้วก็อยู่กับพวกเรามาตั้งแต่วัน pilot EP 1จนวันนี้วันสุดท้ายแล้วก็ ขอบคุณแล้วก็ดีใจมากๆที่ทุกคนเป็นส่วนหนึ่งของซีรีส์เรื่องของเราเหมือนกัน แล้วก็คอยมาปั่นเทรนด์ให้เราเนาะทุกวันเสาร์เลย ก็ขอบคุณทุกคนมากจริงๆนะคะ แล้วก็ฝากไปฟังเพลงของพวกเราด้วย ถึงซีรีส์จะจบแล้วก็ย้อนกลับดูซีรีส์ได้
ใช่เผื่อใครคิดถึง
ใช่เผื่อใครคิดถึง
ค่ะฟังเพลงของบอนนี่ด้วยเพลงชื่ออะไรคะ
ใช่เพลงของบอนนี่ก็น่ารักมากเพราะ
ฟังเพลง Between Us นะคะ
มาก
แล้วก็เพลงไม่อยากจูบเธอในฝันของพวกเราแล้วก็พี่สิงห์ด้วยค่ะ
ค่ะ
ทำเดียวกันเลย
โอเคค่ะ